นั่งลงครับ ไม่เดี๋ยวแล้วครับ นั่งลง จะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม
คลิปนี้ขำๆสนุกๆคลายเครียดนะครับอย่าคิดอะไรมากในขณะที่อุณหภูมิทางการเมืองบ้านเรากำลังร้อนแรงในประเด็นที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารแต่มีการพ่วงคำว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรเข้ามาด้วยแล้วเป็นประเด็นที่ ประธานสภาคือวันมูฮัมหมัดนอมทาจะไม่บรรจุ เรื่องนี้เข้าวาระ การอภิปรายครับ ก็เลยประเด็น ร้อนเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาว่า ประธานสภาจะให้ตัดคำว่าทักษิณชินวัตรออกไป แต่ฝ่ายค้านไม่ยอมครับ ก็เลยดึงดันกันอยู่ตอนนี้ ผมนำคลิปที่ประธานสภาวันมูฮัมหมัดนอมทาคนเดิม สั่งให้ ผู้อภิปรายรายหนึ่งนั่งลงครับ แต่ภาพที่เอามาให้ดูตรงนี้ เป็นภาพที่เกิดขึ้นในช่วงที่นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารเดินออกจากห้องประชุม แล้วมีคำพูดว่านั่งลงนั่งลงนี่แหละครับเป็นภาพตลกๆนะครับเป็นคลิปตลกๆผมเอามาให้ดูคลายเครียดครับ อย่า เครียดซ้ำครับเห็นภาพนี้แล้วอย่าเครียดซ้ำครับขอร้องว่าอย่าเครียดซ้ำเอามาให้ดูคลายเครียดสนุกสนาน ทำจิตให้เบิกบานผ่อนคลายความตึงเครียดความร้อนแรงทางการเมืองอยู่ตอนนี้ครับ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังทั้งหมดเพราะว่าการเมืองมันคือการเล่นครับเล่นการเมืองนักการเมืองเขาใช้คำว่าเล่นการเมืองไปเล่นการเมืองเลิกเล่นการเมือง เราดูการเมืองเราก็เราก็ต้องดูเล่นๆครับดูเล่นๆดูสนุกสนุกครับคลิปที่นำมาให้ดูตรงนี้ก็คือให้ดูเล่นๆดูคลายเครียด ดูขำๆเป็นการยืดอายุเราอย่าซีเรียสอย่าเคร่งเครียดอะไร กับทุกเรื่องหรือว่าหลายๆเรื่องครับ มันจะทำให้สุขภาพจิตเราเสียครับดูคลายเครียดขำๆฝากไว้ประมาณนี้ครับ
นั่งลงครับ ไม่เดี๋ยวแล้วครับ นั่งลง จะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม